กติของชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เป็นผู้มักน้อย สันโดษ เอง ประคับประคองผู้อื่นได้ ไม่ถูกหลอกลวงจากธรรมโลภโกรธหลง อยากได้ สิ่งที่โลภโกรธหลงได้สร้างเวลาไว้ หลอกลวงเพื่อให้ยึดมั่นถือมั่น ไม่ให้ปล่อยวางจาก เวลาของธรรมโลภโกรธหลง ที่หลอกลวงให้หลับไหลอยู่ในกระแส ธรรมโลภโกรธหลง ไม่เป็นตัวของตัวเอง ไม่สามารถที่จะ พึ่งพาตัวเองได้ ธรรมโลภโกรธหลง ที่อยู่ในตัว ของท่อทานธรรม บารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งมีวิญญาณธาตุไม่มีวิญญาณธาตุ ดึงดูดซึ่งกันและกัน ให้รวม กันเป็น ชุมชนกาขาว อยู่รวมกัน โดยไม่สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ ไม่สามารถ ที่จะพึ่งพาซึ่งกันและกันได้ ดำเนินเวลาของโลภโกรธหลง ทุกระทม ถูก โลภโกรธหลงหลอกลวง ให้ทำร้าย ทำลายตัวเองซึ่งกันและกัน ในโครงสร้างของกทมขอ โดยท่อทานธรรมบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่อยู่ในสภาวะหลับไหล ไม่ กล้าออก จาก กระแสธรรมโลภโกรธหลง กลัวการออกจากกระแสธรรมโลภโกรธหลง ที่ถูกกำกับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา จากธรรมโลภโกรธหลง ไม่ได้อยู่ในความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไม่ได้ประกอบเหตุสังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก โดยไม่มีเหตุผลในการรวมกันอยู่ เพื่อทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ สุขเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ สมาชิกในชุมชนกาขาว ต่างพึ่งพาตัวเองไม่ได้ พึ่งพาซึ่งกันและกันไม่ได้ จึงอยู่รวมกัน เพื่อหาประโยชน์ โดยการเบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เพื่อให้อยู่ให้ได้ เป็นไปตามการหลอกลวงของธรรมโลภโกรธหลง ที่ได้ผลลัพธ์ไม่สามารถจะอยู่ได้ ไม่สังเกตอย่างละเอียด เพื่อให้หลุดจากวงจร โลภโกรธหลง อยู่ในสภาวะหลับ สภาวะของไสยศาสตร์ ไสยเวท ที่ถูกบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษาจากโลภโกรธหลง ให้พ้นจากลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นเดรัจฉาน อสุรกายเปรตนรกโลกัน ถูกยึดบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ยึดธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไปเป็นของธรรมโลภโกรธหลง ส่วนของท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่สังเกตอย่างละเอียด ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางตัวตนที่แท้จริง อยู่ตลอดเวลา ณ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศรัทธาเลื่อมใส ในตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง พึ่งพาอาศัยตัวเองได้ เป็นหัวหน้าเป็นต้นบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นำตัวเอง นำผู้อื่น ให้เปลี่ยนกระแสโลภโกรธหลง เป็นกระแสธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่าง สะดวกง่ายดาย สมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ได้ประโยชน์ จากธรรมโลภโกรธหลง สร้างประโยชน์ให้บารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต ที่เกิดจากธรรมโลภโกรธหลง ที่สร้างโครงสร้างกตบกอ ถูกเปลี่ยน เป็นโครงสร้างของกัลยาณมิตร หล่อเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการจากธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม ที่เดินทางตรงมาจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตามเส้นทางสายกลางของทุกท่อ ทานธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นปกติตลอดเวลา ดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัด ไม่คับแคบ เป็นปกติตลอดเวลา ความเป็นอย่างอยู่ ที่พัฒนาตัวเอง ท่ามกลางวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่รุนแรง ได้ประโยชน์จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต ที่เป็นการไหลเวียนของธรรมโลภโกรธหลงจากโครงสร้างกทมขอได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ตามการเพิ่มของธรรมโลภโกรธหลงที่เพิ่มมากขึ้น การสร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตของธรรมโลภโกรธหลงที่ไหลเวียนไปตามท่อทานธรรมบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากวงจรไหลเวียนของธรรมโลภโกรธหลงเป็นโครงสร้างกทมขอในการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมโลภโกรธหลงที่เดินทางไหลเวียนตรงมาจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมโลภโกรธหลงซึ่งเป็นธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมาธรรมที่ไม่ใช่บารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การหยุดวงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของธรรมโลภโกรธหลงหยุดได้อย่างสมบูรณ์จากวงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรโครงสร้างของนิพพานธรรมบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรถูกสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการเพื่อหยุดวงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมทั้งหมดที่ไม่ใช่บารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรให้เป็นวงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเป็นการค้นเข้าสู่ศูนย์กลางตัวตนที่แท้จริงของเรา รักษาตัวตนที่แท้จริงของเราที่เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียดธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เกิดขึ้นใหม่ๆอย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ณ ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การรักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คือการนึกคิดรับรู้จดจ่อ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้วงจรการไหลเวียนกระแสธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รุกเข้าหาธรรมทั้งหมด หยุดวงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมอื่นทั้งหมด เปลี่ยนให้เป็นวงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการรักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษานิพพานธรรม บารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งหมดทุกส่วน ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป